เพราะมากคุณเจี๊ยบเป็นไงบ้างถูกใจไหมไม่ได้ฟังนานๆแล้วคุณโกกิจิระ เอาช่วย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 มาช่วยมา เศร้าเนอะฟังแล้วอินมากเลยอ่ะเฮ้ย
ขอบคุณนะครับ
แสดงว่าอยู่ไปเรียนร้องเพลงตอนตอนไปตอนไปประกวดตอนแรกๆนี่คือแบบว่าได้รางวัลบ้างไหมหรือว่าแบบว่าตกรอบบ้างไหม
ตกรอบมาตลอดครับพี่
อ่ะจริงปะเนี่ยเหรออ๋อแล้วเราก็แบบว่าไปไปฝึกซ้อมร้องมาเหรอร้องเพลงเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้ว
ก็เริ่มจากเรียนโรงเรียนร้องเพลงก็ ก็ก็ก็ใช่ เริ่มจากตรงนั้นครับแล้วก็เขาก็จะมีแบบเฮ้ยเวทีนี้เวทีนั้นไปลองประกวดสนใจไหมก็จะชวนเพื่อนๆไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าโอเคนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวของเราในการแบบไปเรียนร้องเพลงจริงจัง
ใช่ครับ
แล้วเพลงที่คิดว่าแบบว่าเออเราไปร้องประกวดแล้วเนี่ยพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันซ้อมซ้อมร้องไปบ่อยแล้วรู้สึกว่าตัวเองมันคิดว่าเอ้ยเรามาถูกทางแล้วนะทางนี้ใช่ไหม
อืมเอา จริงๆนะครับพี่เอผมไม่ไม่ได้มี เพลงไหนที่ร้องแล้วรู้สึกแบบมั่นใจหรือแบบมันเป็นอารมณ์ที่แบบเรารู้สึก
อ่า
enjoy แล้วรู้สึกสนุกทุกครั้งที่แบบเราได้ได้ร้องเพลงได้ขึ้นไปลองดูอย่างเงี้ยครับ
จอ ย ได้ร้องเพลง อ่า
มันเป็นอารมณ์นั้นมากกว่า
คืออยากเห็นเราตอนอายุสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยมันจะตะมุตะมิขนาดไหนวะมีปะเนี่ยอยากเห็นมากเพราะว่าแบบเขาหนุ่มหน้ามนนะเฮ้ย
มีรูปไหมนะพี่นัท
เฮ้ยแบบโทษครับตอนตอนไม่ได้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 นะนะสมัยวัยรุ่นวัยรุ่นน่ะพี่คชาเป็นไงหล่อปะน่ารักว่ะ น่ารักมากอ่ะคือพี่มาเจอน้องตอนที่น้องเข้าบ้านนะก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยชายนิ่งในความน่ารักตะมุตะมิมากๆเลยสมัยนี้เนี่ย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 นะ ตะมุตะมิไหมตะมุตะมิไหมเออเนอะน่ารักคือแบบ ขาวๆมุมิมุมิถามจริงตอนเรียนมัธยมนี่เรียนสายไหนครับ
เออชมรมที่เรียนตอนนั้นชมรมที่เป็นชมรมหลักเป็นดนตรีไทยครับ
ดนตรีไทยเลยเหรอ
เพราะผมเริ่มเริ่มเล่นเริ่มเล่นดนตรีไทยตั้งแต่ป .สี่ มั้งครับ
โอ้จริงปะเนี่ยเล่นเครื่องอะไรเป็นหลักเนี่ย
จริงครับ ขิมครับ
เล่นขิมเฮ้ยตีขิม
ใช่ <laughs> พี่ขิมครับ
คชาตีขิมอยากเห็นด้วยนะฮะน่ารักเฮสุดๆเลยน่ารักปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเห็นป่ะตีขิมแล้วเราร้องเพลงไทยเดิมด้วยป่ะหรือว่าไม่เล่นอย่างเดียว
ไม่ไม่ได้ร้องเล่นอย่างเดียวครับ
นี่คุณบอกห้องนี้นักดนตรีไทยหมดเลยนะเนี่ย พี่แมนนี่เล่นขลุ่ยนะ
ว้าว
นี่ไอ้ตรงเล่นระนาดเล่นซออ่า
ตั้งวงได้เลยพี่อย่างนั้น
ตั้งวงได้เลยคชาหัวเหตุดีค่ะอายุมิอ่า
สวัสดีครับ
คนเล่นดนตรีไทยน่ารักทุกคนเออแล้วเราได้เล่นดนตรีไทยแล้วแบบไปไปไปขึ้นไปโชว์กับวงบ้างไหม หรือเล่นเฉย
เล่นอ่าเล่นดนตรีไทยตอนนั้นก็จริงจังอยู่ประมาณหนึ่งครับเพราะว่าตอนไอสอบเข้าสอบเข้ามหนึ่งเนี่ยใช้ความสามารถพิเศษสอบ
ๆอ่า อ่าฮะ
ผมก็เลยช่วงนั้นจำได้ว่าโรงเรียนที่เรียนดนตรีไทยอ่ะเขาย้ายอยู่ไกลมากจากบ้านผมจะต้องไปทุกวันเลย
อื ม อืมชอบชอบก็คือชอบร้องชอบเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆแล้วกล้าตัดสินใจแบบเฮ้ย
ก็ ชอบครับ ใช่ครับ
สมัยนู้นสมัยนั้น สมัยนู้นเขาจะมีประกาศรับสมัครประกวดอะไรใดๆอย่างนี้นะอันแรกที่แบบเราไปประกวดจริงจังเลยอะนอกจากประกวดร้องเพลงอะจำได้ไหม
ถ้าไม่นับขอถ้าไม่นับประกวดในสถาบันที่แบบเป็นสถาบันสถาบันประกวดจริงจังครั้งแรกน่าจะ
อ่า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  จริงจังเลยอะ มะนาว
น่าจะน่าจะตอนนั้นชื่อชื่อรายการประกวดอะไรไม่รู้แต่เป็นเป็นรายการประกวดที่เขาหาแบบออดิชั่นวันหนึ่งวันแล้วก็ได้ได้เป็นศิลปินวันนั้นเลยครับ
เอาจริงไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เหรอแล้วเราไปไปเลยมันนั้นไปเลย
เขา แล้วก็ ตอนจะไปประกวดเนี่ยมันก็จะเป็นความรู้สึกสนุกสนุกแบบเฮ้ยเพื่อนๆชวนกันไปเพราะเรียนร้องเพลงมาด้วยกัน
โอเคอ๋อเป็นกลุ่มๆ
เป็นกลุ่มๆครับ
ไปกัน
ไปกันครับแล้วผม่ก็
อา
ติดได้ได้ได้เลยตั้งแต่รอบนั้น
ตบมือหน่อยดีกว่า เฮ้ยคุณได้เลยวันเดียว เฮ้ยมันเร็วไปเปล่าวะเราทำอะไรบ้างนะวันวันเดียวถึงทำได้วันนั้น
มันเป็นเป็นแบบเขาจะแบ่ง
จำได้ไหม
part เป็น audition ที่ทีละ
อืม
stage ทีละ stage นะครับค่อยๆแบบคัดคนจากหลายๆคนค่อยเหลือแบบน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆจนเหลือสิบคนสุดท้ายที่ตอนนั้นได้ออกซิงเกิลนะครับ
อ๋อ ว้าว เฮ้ยจริงปะเนี่ยตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้างพอเราได้แบบเราได้รับเลือก
งงครับพี่
เอาเหรอ
งงแบบ มันเป็นความรู้สึกแบบงงว่าเฮ้ย
เฮ้ยได้แล้วเหรอวะ
กูเหรอ
อ่า
ใช่เหรออะไรอย่างนั้นนะครับ
ขอโทษนะครับมีคนถามว่าขอโทษนะคะในห้องน้ำมีใครผมดำบ้างในห้องนี้หรือห้องน้ำ
ในห้องนี้ใช่ไหมครับ
ห้องนี้ ห้องนี้หรือห้องน้ำครับ มะนาวมะนาวนี่พี่บอลมาพี่บอลมามะนาวเออห้องนี้หรือเปล่าไม่ใช่ห้องน้ำเออจริงด้วยห้องนี้ไม่มีใครผมดำเลยอะ
ไม่มีใครผมดำเลยครับ
จริงด้วยนี่ก็ไม่ใช่นะ
ไม่มีไม่มีใครผมดำเลย
ไม่มีจริงๆด้วยนะทีมงานอีกแปดคนตัวนี้ก็ไม่มีใครผมดำนะทุกคนนะหลังกล้องเนี่ยนะโอเค แล้วตอนนั้นเรามีผลงานอะไรนะ
ตอนนั้นออกซิงเกิลครับเป็นซิงเกิลรวมกันผู้ชายห้าคนผู้หญิงห้าคนออกผู้ชายเพลงหนึ่งผู้หญิงเพลงหนึ่งตอนนั้นชื่อเพลงว่า
อ๋อ
Sad Birthday ครับ
Sad Birthday จำได้ไหม
จำจำได้จำได้
เพราะเขาเอาแค่ฮุกสั้นๆก็ได้เออแบบเผื่อเผื่อข้างหลังตามได้
โอ้โหไม่ได้ร้องนานมาก
เพื่อพี่บอลมันบอลครับ
จำได้ว่าเพลงนี้พี่แม็กซ์สลันเขียนด้วยตอนนั้น
อ๋อเหรอ
ทำให้รู้จักกับพี่แม็กซ์สลันตั้งแต่ตอนนั้น
โอเค เอาเหรอ
ใช่ครับ
อ่าสั้นๆสั้นๆมา
โอ้โหนานมาก
เออเอออยากฟังอยากฟังอะแบบพี่แบบเอออยาก
ลืมไปว่าเธอไม่ได้รักกัน ลืมไปว่าเธอทิ้งฉัน เพิ่งอยู่คนเดียวได้ไม่นานลืมไปว่าเธอคงไม่ต้องการของขวัญจากคนที่มันไร้ค่า ก็ยังเผลอนึกว่าเวลายังอยู่ที่เดิมอะไรประมาณนี้ครับ
ว้า ว ลืมเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยนะ